วันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวา สองห้าห้าหก สรุปเงินเหลือใช้ เหรียญทองแดงหนึ่งสตางค์ เหรียญเงินสิบสตางค์ เหรียญเงิน ห้าสตางค์ เหลือใช้ ใช้ไม่ออก นี่ก็เหรียญเงิน ห้าสตางค์ พวงนี้ก็เป็นเหรียญเงิน ห้าสตางค์ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญบาท รัชกาลที่ห้า หนึ่งบาทตาแผ่นดิน เหรียญนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่ แปด สยามิน อานันทมหิดล นิวัฒน์พระนคร สองสี่แปดสาม เหรียญนี้เป็นเหรียญสตางค์ เหรียญทองแดงหนึ่งสตางค์ เหรียญเงิน เหรียญนี้รัชกาลที่หก หนึ่งบาท เหรียญใหญ่นี้เป็นเหรียญจปร กรุงสยาม รัชกาลที่สี่ ข้างหน้าศึก สนิมกิน เหรียญนี้เป็นเหรียญตะกั่วรัชกาลที่ห้า จุฬาลงกรณ์ สยามิน ด้านหลังเป็นช้าง เป็นเนื้อตะกั่ว เหรียญบาทรัชกาลที่ห้า ตราแผ่นดิน เหรียญนี้รัชกาลที่ห้า เหรียญนี้อันเฟือง เสี้ยวอันเฟือง จะปรอ เหรียญนี้หนึ่งอัด รัชกาลที่ห้า เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกกลุ่มนี้เหรียญสมเด็จย่า พระราชินี พระราชินี ในหลวง รัชกาลที่เจ็ด กับรัชกาลที่เก้า เหรียญที่ระลึก รัชกาลที่ห้า กับรัชกาลที่เก้า เหรียญห้าสิบสตางค์ สองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสาม เป็นเงินเก็บเก่า ใช้ไม่หมด เหลือเก็บ เหลือใช้เหลือเก็บ